ดูดวงชาวราศีเมษ พระเครื่องประจำตัวของชาวราศีเมษนะผมโชคชะตาของชาวราศีเมษเป็นยังไงก่อนนะผมก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะ ว่า นะผมโชคชะตาของชาวราศีเมษโดยรวมเลยนะครับโดยรวมเลย ว่าชาวราศีเมษเป็นยังไงชาวราศีเมษเป็นยังคนยังไงว่องไว เฉียบไวเฉียบคมรวดเร็วทันใจ ครับผมรวดเร็วทันใจครับผมชอบทำอะไรรวดเร็วรวดเร็วทันใจทำทันทีซื้อเดี๋ยวนี้นะครับผมจะซื้อบ้านก็ซื้อเดี๋ยวนี้อยากจะซื้อรถยนต์จะซื้อเดี๋ยวนี้นะผมดวงชะตาของท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าในตำราว่าไว้ดังเช่นนั้นครับผมชอบโดนนะผมคนอื่นว่าดูถูกเหยียดหยามครับผมกลั่นแกล้งเข้ามาประเดประดัง เกลียดชังเก่งเกินหน้าเกินตา นี่คือดวงชะตาท่านหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าในตำราว่าไว้ดังเช่นนั้นครับผมโรคประจำตัวโรคเส้นประสาทครับเรื่องราวต่างๆโรคประสาทเรื่องโรคราวโรคทางด้านเรื่องโลหิตประสาทครับผมแล้ว ปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังในโชคชะตาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวเพราะว่าดวงเนี้ยเจอปัญหาเข้ามาอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกเครียด รู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นพระเครื่องที่เหมาะสม ในตามตำรานะครับผมบ่งบอกได้เลยว่าเขาบอกว่าให้ใช้พระปางสมาธิ ครับผมศัตรูหมู่มารเนี่ยมันเข้ามาเยอะเข้ามากลั่นแกล้งเรื่องราวไสยศาสตร์ก็ได้นะถ้าไสยศาสตร์หมอซันแนะนำให้เป็นพระปางนาคปก ครับผมแต่ว่าต้องเป็นสมาธิปางนาคปกยังไงก็เป็นสมาธิอยู่แล้ว ครับผมปางนาคปกครับผมแต่ถ้าดีที่สุดเขาว่าให้เป็นพระผง ครับผมพระผงอย่างเช่นองค์นี้ ครับผม พระผง อ้าวอันนี้ไม่ใช่สมาธิครับผมแต่ว่าอันนี้ดูอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ต้องเป็นปางสมาธินะครับผมครับพระผงสมาธิอันนี้เป็นปางปราบมารปางสะดุ้งมารใช้ได้เหมือนกันครับผมพระผงเน้นทำให้จิตใจอ่อนโยนเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องทำครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านพบพระผงเนี่ย ครับผมชาวราศีเมษพบพระผงเนี่ยจะทำให้เกิดเมตตามหานิยมไปไหนจะได้ไม่มีใครเกลียดครับผมเขาเชื่อว่ามีพระผงเนี่ยจะเกิดพุทธคุณต้องมีว่านด้วยนะครับผมมีว่าน มีบุญกุศลวาสนาพอตัวที่เหมาะสมกับนะครับผมเขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นั้นๆครับผมถ้าท่านรู้สึกว่าธาตุนี้ไม่เหมาะกับเราเราก็อย่าเอา บางคนธาตุโลหะไม่เหมาะบางคนบอกผมไม่ถนัดกับธาตุโลหะพวกเหล็กไหลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะมันรู้สึกอึดอัดอาจารย์ใช่เลยครับผมมันไม่เหมาะกับท่านธาตุนี้เหมาะราศีเมษเหมาะกับธาตุลักษณะพวกดอกไม้ครับผมธาตุผงเกี่ยวกับดินแดงเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดป่าช้าอะไรเงี้ยได้หมดนะผมว่ามันเกี่ยวกับธาตุนะครับผมเราไม่สนใจว่าจะเป็นวัตถุธาตุอะไรนะเป็นผงผีผงพายไม่สนนะครับผมเราเน้นกับถูกชะตานะย้ำไว้ก่อนนะครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญท่านต้องพบพระปางสมาธิ ครับถ้าเป็นเหรียญนะก็เป็นหลวงพ่อในลักษณะเมตตา นะครับในลักษณะเมตตานะครับเหรียญลักษณะเมตตา นะครับผมเป็นสมาธิอย่างนี้จะดีมากสำหรับชาวราศีเมษ นะครับผมส่วนเรื่องยันข้างหลังแล้วแต่ครับผมครับถ้าเป็นยันเมตตาจะดีมากๆครับผมอย่าเพิ่งไปสู้รบปรบมือกับใครบางคนแต่ว่ามันก็ต้องดูลักษณะดวงชะตาอีกก็ต้องดูว่าดวงชะตานั้นตกตำแหน่งอะไรล่ะ ครับสำคัญมากตกตำแหน่งอะไร ครับผมไม่ใช่ดวงชะตาตอนนี้ตกตำแหน่ง ห่อเหี่ยวชีช้ำกระหล่ำปีนั่งเศร้าหงอยเหงาจะเอาเมตตาก็ยิ่งร้องไห้ก็ไม่ใหญ่แต่ว่าดวงชะตาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกบอกไว้เลยว่าดวงนี้มันไม่ค่อยห่อเหี่ยวมันห่อเหี่ยวได้ยากเพราะว่าเป็นคนว่องไวครับผมเป็นคนว่องไวอู่เถี่ยวอ่ะมันวิ่งปุ๊บทำนู่นทำนี่นี่คือชาวราศีเมษ ครับผมสติปัญญามันว่องไวแต่ทำเยอะเกินอาจจะเป็นเส้นประสาทหรือว่าเป็นบ้าได้เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังเขาจึงบอกให้พบอ่ะพระผงครับผมปางสมาธิแต่อันนี้ปางสะดุ้งมารได้เหมือนกันนะเป็นพระผงนะครับแต่ว่าถ้าดีให้ดีที่สุดเป็นพระนั่งสมาธิก็คือแบบเนี้ย นั่งสมาธิมีเมตตามหานิยมครับถ้ามีฉัตรอย่างนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครอบลงมาที่หัวครับผมเพราะฉะนั้นลักษณะเหรียญที่จะต้องพบของชาวราศีเมษนะครับจะช่วยเหลือทางด้านเรื่องโรคกรรมโรคเวรด้วย นะครับโรคกรรมโรคเวรของชาวราศีเมษคือโรคเกี่ยวกับโรคประสาทนะครับแก้เคล็ดด้วยเรื่องราวต่างๆด้วยว่าน ครับผมยิ่งปางสมาธิเหมาะสมเป็นอย่างมากอ่านตำราก่อน ครับผมเพราะผงเนื้อดินนะครับเนื้อดินผสมนะครับผมหรือว่าธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับผมสำคัญเป็นอย่างมากปางสมาธิจะช่วยเหลือปรับปรุงในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนไป ครับผมเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้พุทธคุณนี่แหละนะไม่งั้นมันไม่เกิดผลอ่ะไม่งั้นเป็นรูปลักษณ์อย่างเดียวมันก็ยังไม่พอนะต้องมีพุทธคุณเพราะฉะนั้นต้องพิธีใหญ่ พิธีเล็กๆก็ได้เหมือนกันแต่ต้องพิธีใหญ่จะเหมาะสมกับดวงชะตาของท่านเพราะดวงชะตาของท่านจะได้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดถ้าท่านพบสิ่งเหล่านั้นขอเปิดไพ่ดูดวงบ้างนะครับผมพบสิ่งเหล่านั้นท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา ท่านเชื่อหรือไม่นะ ครับผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในลักษณะอะไรครับผมดูถูกเหยียดหยามทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องชิงไหวชิงพริบตลอดเวลาดวงสติปัญญานี้เกี่ยวกับคนมีความรู้สู้กัน ถ้าเป็นหมอฟังคลิปนี้อยู่ใช่เลยครับนี่ก็ดวงคุณ ดวงคุณต้องมีสติปัญญาเอามาสู้กันครับผมพอคนมีสติปัญญามาสู้กันมันก็ต้องใช้สมาธิ ปางสมาธิเหมาะสมที่สุดครับผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวจะคอยกลั่นแกล้งในโชคชะตาครับผมเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาดวงชะตานี้จะลำบากมากๆเขาเรียกว่าโดนกดขี่ข่มเหงทางด้านเรื่องสติปัญญาเพราะฉะนั้นท่านจะสู้กับเขาดวงชะตานี้จะต้องใช้ปางสมาธิตั้งมั่นสติปัญญาสวดคาถาชินบัญชรก็ได้นะสติปัญญาแล้วชนากตาชนาทาเชตวาสวดไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดสติปัญญา ครับผมสวดไปเรื่อยๆให้เกิดสติปัญญาจะได้นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จส่วนเรื่องโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอีกเรื่องนึง ครับผมเรื่องโชคลาภคุณต้องไปหาอย่างอื่นเสริมเข้าไปครับผมถ้าเรื่องโชคลาภหมอซันก็จะแนะนำนี่พระธาตุพนม ครับพระธาตุพนมเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับแต่ว่าจริงๆพระธาตุที่ไหนก็ได้แต่ว่าหมอซันศรัทธาพระธาตุพนมครับผมและเหรียญเก่าครับเหรียญเก่าขึ้นอยู่กับไปแล้วแต่พิธี ครับผมนะบางคนอาจจะมองข้ามมันเหรียญเก่าเหรียญเก่าบอกราคาไม่สูงหลักร้อยผมไม่เอา ผมอย่ามองข้ามครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้บางทีเป็นพระเครื่องที่เหมาะสมกับดวงชะตาของท่าน ถ้าไม่เหมาะสม มันก็ใส่ไปก็ไม่เห็นผมใส่แล้วไม่เห็นรวยเลยอาจารย์มันไม่ใช่ธาตุของท่านมันไม่ใช่ดวงชะตาของท่านอันนี้เราพูดถึงชาวราศีเมษนะครับว่าดวงชะตานี้ต้องใส่พระปางสมาธิเป็นเนื้อผงเพื่อเกิดสติปัญญาและเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและเกิดความมั่นคง ครับผมเขาเรียกว่าการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย จะได้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยได้รับถ้วยทองก็ได้ว่าเงินอยู่กับท่านไปตลอดชีวิต นะครับผมนี่คือโชคชะตาของท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ใส่พระผง นะครับผมปางสมาธิจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับเลือกพระเครื่องให้เหมาะสมกับดวงชะตารับรองดวงชะตาเปิดแน่นอนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ